สวัสดีครับ สวัสดีในอีกคลิปหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้วันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2567 เนาะนะครับ ผมพามานะครับผมพามา ชมกล้วยไม้อีกตัวเลยสกุลช้างนะผมสกุลช้างตัวนี้นะผม กล้วยไม้ราชาแห่งกล้วยไม้ป่า พระเอกของเราเลยค่ะตัวนี้ ราชาแห่งกล้วยไม้ป่านะครับผมราชาแห่งกล้วยไม้ป่า ดอกหอมมาก ดอกหอมที่สุดนะฮะดอกหอมที่สุดนะครับผมราชาแห่งกล้วยไม้ป่าดอกหอม ช้างไอยเรศใบแดง ช้างไอยเรศใบแดง สกุลช้างนะครับผมสกุลช้างนะครับผมสกุลช้าง ช้างไอยเรศใบแดงแบบนี้นะครับผม ดอกหอม ดอกเป็นพวงระย้าเหมือนพวงมาลัยแบบยาวงามสวยเลยฮะ ดอกเป็นพวงระย้านะครับผมดอกเป็นพวงระย้าสีชมพูม่วง นะครับผมเป็นพวงยาวลงมาใหญ่เนี่ยครับเห็นไหมช่อดอกอันเก่าของเขา นี่คือไม้ใหญ่นะครับผมช่อดอกอันเก่าของเขาเมื่อปีที่แล้วที่เขาออก เป็นฝักมีฝักลงมาเลย ความยาวของกล้วยไม้ตัวนี้ช้างไอยเรศใบแดงตัวนี้นะครับผมยาวลงมาแบบนี้เลย ดอกหอมมากครับ ดอกหอมที่สุด ดอกหอมที่สุด เพราะเขาคือราชาแห่งกล้วยไม้ป่า เพราะเขาคือราชาแห่งกล้วยไม้ป่า ช้างไอยเรศ นะผมช้างไอยเรศนะผมต้นแบบนี้ก็มีดอกแล้วฮะ ต้นแบบนี้ก็มีดอกแล้วนะครับผมสำหรับช้างไอยเรศนะ
ช้างไอยเรศแดง
ช้างไอยเรศนะผมช้างไอยเรศแดงของเราตัวนี้นะ ช้างไอยเรศแดงของเราตัวนี้ เป็นกล้วยไม้ที่หายากนะผมเป็นกล้วยไม้ที่หายากนะ ผมจัดจำหน่ายนะครับผมจัดจำหน่ายอยู่ที่1กิโลกรัม900 บาท1กิโลกรัม900 บาทนะครับผม1กิโลกรัม900 บาท ค่าจัดส่งฟรี ค่าจัดส่งฟรีนะครับผมค่าจัดส่งฟรี เก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับผมเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม สนใจทักแชท add ไลน์ หรือโทรมาได้เลยที่เบอร์ 095 941 8988 095 941 8988 add ไลน์มาทักทายกันได้เลยนะครับผมสำหรับช้างไอยเรศใบแดงเนาะเรามีสินค้าตลอดนะครับผมเรามีสินค้าตลอดนะครับผม เรามีสินค้าตลอด ราชาแห่งกล้วยไม้ป่า ดอกหอมที่สุดสำหรับช้างไอยเรศใบแดงนะครับผมสำหรับช้างไอยเรศนะครับผมเป็นกล้วยไม้ป่าแท้หายากอีกหนึ่งตัว เป็นกล้วยไม้ป่าแท้หายากอีกหนึ่งตัวนะครับผมเป็นกล้วยไม้ป่าแท้หายากอีกหนึ่งตัว ที่นักสะสมกล้วยไม้ ที่นักสะสมกล้วยไม้ควรมีปลูกนะครับผมควรมีปลูกไว้ติดบ้านค่ะ หายากครับผมช้างไอยเรศตัวนี้ หาค่อนข้างยากครับผม หาค่อนข้างยากนะผมแบบนี้เลยต้นสวยๆนะครับผมตรงนี้เป็นกล้วยไม้ป่าแท้เราก็จะมีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ด้วยเนาะนะฮะตรงนี้นะผมต้นเล็กก็แต่เขาก็ไปแตกกอเป็นต้นใหญ่นะตรงนี้เลยนะสำหรับใครที่สนใจนะราชาแห่งกล้วยไม้ป่าแบบนี้นะผม อันนี้ก็ หนักเหมือนกันค่ะ มันหายากครับผมมันหายากราชาแห่งกล้วยไม้ป่าตัวนี้ทักแชท add ไลน์มาหาผมได้เลย ทักแชท add ไลน์มาหาผมได้เลยที่เบอร์ 0959418988 0959418988 นะผมสำหรับช้างไอยเรศช้างไอยเรศใบแดงนะครับผมตรงนี้เป็นสกุลช้างเป็นราชาแห่งกล้วยไม้ป่าดอกหอมมากครับผมดอกหอมมากสินค้าเรามีให้ตลอดมีขายตลอดนะครับผมสินค้าเรามีตลอดนะสำหรับช้างไอยเรศนะครับผมสำหรับช้างไอยเรศใบแดงนะ ใครที่เข้ามาแล้วเป็นไงผมฝากกดไลค์ให้ผมหน่อยคนละไลค์นะฮะกดไลค์ให้หน่อยกดติดตามนะครับผมกดแชร์กด Subscribe กดเป็นกำลังใจคอมเมนต์มาใต้คลิปของเรานะผมเป็นกำลังใจนะสำหรับช้างไอยเรศใบแดง1กิโลกรัม900 บาท1กิโลกรัม900 บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มสนใจทักแชทหรือ add ไลน์มาได้เลยที่เบอร์ 0959418988 0959418988 919 92 8 93 20 สำหรับราคาโปรโมชั่นผมให้4กิโล4กิโล 3,000 สำหรับช้างไอยเรศใบแดงนะครับผมต้นใหญ่ๆสวยๆนะครับผมตรงนี้เลยอาจจะมีต้นเล็กแซมไปบ้างเนาะตรงนี้นะครับผมคละกันไปนะครับผมหรือใครอยากได้แบบนู่นนี่นั่นอะไรก็บอกเรานะครับผมทักโทรมาหรือเห็นคลิปนี้แล้วท่านกด ติดตามกดไลค์ให้ผมแล้วคอมเมนต์ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ของท่านไว้ก็ได้ถ้าโทรมาหาผมที่เบอร์ 0959418988 แล้วผมไม่รับนะครับผมตรงนี้ผมอาจจะติดปลูกกล้วยไม้อยู่อาจจะติดปลูกกล้วยไม้อยู่นะครับบางทีเนาะตรงนี้นะใครสนใจราชาแห่งกล้วยไม้ป่านะผมราชาแห่งกล้วยไม้ป่านะช้างไอยเรศ ช้างไอยเรศใบแดงนะครับผม1กิโลกรัม900 บาท1กิโลกรัม900 บาท พิเศษเลย4กิโลกรัม 3,000 บาท4กิโลกรัม 3,000 บาทสินค้าเรามีตลอดนะผมทักไปหาผมได้ที่เพจบาบูสินค้าเกษตรได้เลย เพจบาบูสินค้าเกษตรได้เลยนะครับผมหรือทิ้งเบอร์โทรศัพท์ของท่านไว้ใต้ข้อความนี้ได้เลยดอกหอมมากค่ะดอกหอมมากราชาแห่งกล้วยไม้ป่า ราชาแห่งกล้วยไม้ป่าดอกหอมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปปลูกกล้วยไม้ก่อนนะครับผมวันนี้มีงานปลูกรองเท้านาลีค้างๆอยู่เนาะใครที่เข้ามาแล้วยังไงผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมคอมเมนต์เป็นกำลังใจกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับผม ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับช้างไอยเรศใบแดงนะครับ